นะครับ รูปประสาน
การซ่อมจักรยานยนต์ การซ่อม
ที่มาอยู่ในศูนย์พักพิง
พิงณกองพันทหารม้าที่ 12 ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของ
จากคนอยุธยาจากคนปทุมนนทบุรีกรุงเทพมหานคร
โดยการฝึกอบรมดังกล่าวจะมีทั้งหมด 20 หน่วยกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน
นะครับสะสมให้ดีนะครับที่ นะครับวันนี้หน่วยงานเราการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการเรื่องของ
นะ ดูจากเม็ดน้ำที่มันผุดขึ้นมาน่ะพุดขึ้นมาแล้วว่ามันร้อนใช่ไหม น้ำก็จะเดือด
หรือว่า เสียสละเวลามีค่าได้มาเยี่ยม
นะที่ใส่งาตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ถั่วลง
ท่าน ผู้เข้านะครับ ที่อยู่ที่ไม่เคยกับผู้อื่นนะ
ให้กับพี่น้องหลังจากพ้นวิกฤตภัยครั้งนี้ นำเครื่องเล่น ไม่น้อยกว่าเดิมหรืออาจจะดีกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราชาวสระบุรีนั้นนอกจากการฝึกอบรมในวันนี้ก็จะมีการนอกจากพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับของสำนักนายกรัฐมนตรีที่มันมีค่าหลังจาก ตำรวจภูธรภาคหนึ่งศูนย์ฝึกกีฬาที่มวกเหล็กทางโรงเรียนทางว่าโครงการนี้เป็นโครงการ การเรากาชาด พี่น้องที่ อยู่ในศูนย์